เรื่องเล่าประสบการณ์สยองอาถรรพ์ป่ามรณะเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ปู่ได้เล่าให้ผมฟังตอนเด็กๆสมัยที่ปู่ยังเป็นวัยรุ่นตอนนั้นปู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกอาชีพหลักของคนในหมู่บ้านนี้คือล่าสัตว์และหาของป่าไปขายสมัยนั้นมีแต่ป่าทึบ แต่ก็อุดมสมบูรณ์ตอนนั้นปู่เพิ่งจะหัดล่าสัตว์ใหม่ๆยังคงต้องคอยตามพวกผานเก่งๆเพื่อสะสมประสบการณ์และเรียนรู้อยู่เรื่อยๆเรื่องของคาถาอาคมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปู่ต้องฝึกฝนก่อนที่จะเข้าป่าเพราะในป่ามีอันตรายอยู่มากมายทั้งสัตว์ป่าและพูดผีวิญญาณ หากใครไม่มีวิชาอาคมติดตัวก็ยากที่จะเอาตัวรอดออกมาจากป่าลึกได้ปู่เล่าไปอีกว่าทุกๆครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมห้ามประมาทเป็นอันขาดเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเจอกับอันตรายใดบ้างในป่าครั้งหนึ่งมีชาวบ้านที่ไปหาของป่าได้หายไปสองคนจนสามวันก็ยังไม่กลับมา พวกนายพรานในหมู่บ้านจึงอาสาออกไปตามหารวมทั้งปู่ของผมก็ติดตามไปด้วยมีพรานอยู่คนหนึ่งชื่อพรานสิงห์พรานสิงเป็นพรานที่แกะรอยเก่งมากทำหน้าที่นำคนอื่นไปในปา่าซึ่งนายสิงก็ได้บอกกับเพื่อนพรานว่าร่องรอยที่พบมัน,ปนแปลกๆเพราะคนที่หายไปมีสองคนแต่รอยที่พบ เหมือนมีมากกว่าสองคนพรานสิงห์จึงให้เพื่อนพานทุกคนระวังตัวเอาไว้อย่าได้ประมาทกลุ่มนายพานแก่รอยมาแนวป่ามีฐานน้ำจึงหยุดพักหุงหาอาหารกินกันปูผมก็ทำหน้าที่หุงหาอาหารให้กับกลุ่มนายพานพรานสิงห์ก็พูดขึ้นว่าน่าแปลกนะยิ่งเดินตามเข้ามารอยก็ยิ่งจางลงมองยากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโดนลบลอยออกไปเลยพรานเขียวจึงพูดเสริมมาว่าถ้าเป็นอย่างที่ผ่านสิ่งพูดละก็แสดงว่าชาวบ้านสองคนนั้นต้องถูกลักพาตัวละสี่แบบนี้ชักเริ่มไม่ดีแล้วนะพรานดำจึงบอกใจเย็นๆก่อนยังไงเราก็ต้องตามไปเท่าที่จะตามได้บางทีสองคนนั้นอาจจะแค่หลงป่าเฉยๆก็ได้พวกเราเรียบกินแล้วรีบเดินทางต่อกันเถอะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดคำ่ำจากนั้นกลุ่มนายพรานก็เดินทางกันต่อระหว่างที่เดินตามทางพรานสิงกับพรานดำก็ได้ยื่นตะกุดให้กับปู่ผมอันหนึ่งแล้วให้ปู่ผมเอามาห้อยไว้ที่คอปู่ผมก็รีบรับมาด้วยความยินดีเพราะอยากได้ของดีอยู่แล้วยิ่งเป็นตะกุดนายพรานยิ่งเข้มขขังสามารถป้องกันพยันตรายต่างๆได้ กลุ่มนายพานเดินมาไกลพอสมควรก็พบร่องรอยใหม่คือย่ามที่ชาวบ้านสะพายมาตอนมาหาของป่าซึ่งพรานสิงจำได้ว่าเป็นย่ามของชาวบ้านสองคนที่หายไปแน่นอนนี่แสดงว่าเรามากันถูกทางแล้วสี่พรานมั่นพูดทุกคนก็มองหน้ากันแล้วสำรวจรอบๆว่ามีสิ่งของอื่นตกอยู่หรือเปล่าแต่ก็ไม่พบสิ่งของ นอกเหนือจากย่ามใบนี้กลุ่มนายพานพยายามแกะอรอยมาถึงแนวป่าใหญ่ก็ต้องหยุดเพราะว่าร่องรอยหายไปหมดและป่าใหญ่ข้างหน้าปกติจะรู้กันดีว่าไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วออกมาได้เลยเพราะเป็นป่าอาถรรพ์แต่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเพราะตั้งแต่จำความได้ปู่ผมก็ไม่เคยได้ข่าวว่ามีใครเข้าไปในป่านี้ กลุ่มนายพานได้ปรึกษากันว่าจะเอาอยัางไงกันต่อพอฝาก็เริ่มมืดแล้วถ้าไปต่อคงจะอันตรายจึงตัดสินใจถอยกลับไปบนเนินแล้วตั้งค่ายก่อกองไฟพักแรมกันปู่ของผมก็เก็บฟืนหุงหาอาหารตามหน้าที่ของตัวเองพอตกกลางคืนพานสิงก็พูดย้ำกับปู่ผมว่าในป่าเวลากลางคืนจะมืดและเงียบ ทำให้เราหูแววได้ง่ายๆถ้าได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกก็อย่าตกใจให้ตั้งสติดีๆจากนั้นเหล่านายพานก็พากันเอนกายพักผ่อนปู่ของผมอาสาเฝ้ากองไฟเป็นระยะแรกปู่เล่าว่าขณะที่ทุกคนหลับกันหมดทุกอย่างเงียบสนิทจูจ่ๆก็มีเสียงเหมือนคนมานั่งคุยกันดังมาจากทางแนวป่าใหญ่ฝั่งตรงข้าม ทำให้ปู่ต้องยืนชะโงกหน้าสาสไฟส่องเข้าไปดูในป่าแต่ก็ไม่เห็นอะไรปู่จึงเดินลงจากเนือนอที่พักเข้าไปใกล้ๆที่แนวชายป่าตามเสียงที่ได้ยินไปยิ่งเดินเข้ามาใกล้เสียงคนคุยกันก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนปู่ผมคิดว่าต้องเป็นเสียงของชาวบ้านสองคนที่กำลังตามหาอยู่แน่ๆขณะที่กำลังส่องไฟเดินย่องตามเสียงไป ก็มีรูปร่างเป็นคนเงาดำๆวิ่งตัดหน้าไปจนปูผมตกใจล้มไงหลังแล้วรีบหยิบไฟฉายมาแกวงหาเจ้าของเงาทันทีแต่ก็ไม่ได้พบอะไรตอนนี้เสียงคนคุยกันได้เงียบลงไปแล้วปูผมหันมองไปรอบๆมืดไปหมดไม่แน่ใจว่าเดินเข้ามาลึกแค่ไหนปู่ผมเริ่มเสียใจเพราะไม่แน่ใจว่า จะหาหนทางกลับไปอีกได้ไหมเพราะเหมือนมืดมากมองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมดจำทางที่เดินเข้ามาไม่ได้ปู่ผมจึงเอามือมากุมตะกุดที่ห้อยคอแล้วอธิษฐานขอให้หาทางออกไปจากตรงนี้ให้ได้พออธิษฐานเสร็จปู่ก็เห็นแสงไฟฉายส่องไปมาตั้งแต่ไกลๆจึงรู้ทันทีว่าต้องเป็นพวกนายพราน กำลังตามหาปู่แน่แ่ปู่จึงรีบวิ่งกลับเข้ามาหาแสงแต่พอวิ่งไปใกล้ๆจนพ้นชายป่าแสงไฟนั้นกลับหายไปเห็นเพียงแสงจากกองไฟบนเนินที่นายพรานนอนกันอยู่เท่านั้นปู่จึงรีบวิ่งกลับไปที่เนินทันทีเจอพรานดำนั่งอยู่แล้วถามว่าไปไหนมามันอันตรายนะกำลังจะเรียกนายพรานคนอื่นๆให้มาช่วยกันตามหาพอดี ปู่จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพรานดำฟังพอรุ่งเช้ากลุ่มนายพรานจึงได้ตัดสินใจเข้าไปในแนวป่าที่ปู่เดินเข้าไปเมื่อคืนและหวังว่าจะได้พบอะไรบ้างเดินไปได้ไม่ไกลนักก็พบกับศพของชาวบ้านศพหนึ่งนอนอยู่ริมต้นไม้บนร่างกายมีบาดแผลเหมือนถูกงูกัดจึงได้แกะรอยต่อไปเพื่อตามหาอีกคนให้พบ จนมาพบชาวบ้านอีกคนนอนหมดสติอยู่ริมแม่น้ำกลุ่มนายพานจึงช่วยกันปฐถมพยาบาลและสอบปากคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ชาวบ้านได้เล่าว,ว่าระหว่างที่กำลังเก็บของป่ากันอยู่นั้นก็มีคนเดินมาชวนบอกว่าถ้าเข้าไปอีกหน่อยจะมีของป่าหายากราคาดีอยู่มากพวกเราจึงเดินตามไป พอมาถึงป่าแห่งนี้พอมาถึงเนินด้านบนเพื่อนที่ตายถูกงูพิษกัดคนที่ชวนมาจึงบอกให้แบกลงไปที่ป่าอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะเรียกคนมาช่วยแต่พอเข้ามาในป่าคนคนนั้นก็หายไปไม่กลับมาอีกเลยปล่อยให้เพื่อนของผมขาดใจตายส่วนตัวผมก็เดินลงมาเรื่อยๆจนมาสลบที่ริมน้ำลำธารน,นี้หลังจากที่กลุ่มนายพาน ได้ยินดังนั้นก็พาชาวบ้านกลับไปยังหมู่บ้านและกลับไปทําพิธีเรียกขวัญกลับมาและคงเป็นชาวบ้านสองคนนี้ไปลบหลู่อะไรเข้าจึงโดนผีป่าเล่นงานจนถึงขั้นเอาชีวิตและนี่ก็เป็นเรื่องราวอาถรรพ์ในป่าที่ปู่ผมได้ประสบกับตนเองและมาเล่าต่อให้ลูกหลานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ